สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอิสราเอล ผมมากับกรมแรงงานของประเทศไทยนะครับ เป็นการมาทำงานที่ถูกกฎหมาย สำหรับ เพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเราจะมาเนี่ยเริ่มต้นยังไงดีนะครับ ผมแนะนำเลย คุณต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ก่อน ข้อแรกนะครับ คุณต้องอายุ อยู่ระหว่าง 23 ปี แต่ไม่เกิน 39 ปีนะครับ ข้อต่อไปคุณต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะครับ เพศชายก็ได้เพศหญิงก็ได้ ได้หมดเลย เพศชายเนี่ยจะส่งมาไวหน่อย ส่งมาทุกปี ปีละ10,000 คน ส่วนเพศหญิงเนี่ยรอนานนะครับ รอคิวนานจากที่ผมดูมา 3 ปีมั่ง 4 ปีมั่งก็จะได้เดินทางมาทำงานนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปคุณต้องไม่มีคดีอาญาติดตัว คุณต้องไปตรวจประวัติอาชญากรรมก่อน ที่สำนักงานกรมตำรวจแห่งชาติ ก็คือถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเคยโดนเมาแล้วขับ คุณเคยโดนเสพยาเสพติดจำหน่าย ทะเลาะวิวาทอะไรพวกเนี้ย คุณสามารถตรวจสอบเองได้ เสียเงิน 100 บาท คุณจะรู้เลยว่า ชื่อของคุณเนี่ย นายตึ๊ดๆเลขบัตรประชาชนเนี่ย ไม่มีประวัติคดีอาญาติดตัว แบบเนี้ยคุณมาสมัครแล้วก็เดินทางมาทำงานได้ ข้อต่อไปคุณต้องร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรง มือแขนขาลำตัวหลังเวลายืดเวลาอย่างเงี้ย มันต้องไม่งอไม่คดนะครับ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ก่อนเดินทางมา ข้อต่อไปตาคุณต้องไม่บอดสี ข้อนี้สำคัญนะครับ ประเทศอิสราเอลเขาไม่รับ แรงงานที่ ตาบอดสี คุณต้องไม่มีโรคต้องห้ามที่ประเทศอิสราเอลกำหนดไว้ อย่างเช่น โรค HIV ไวรัสตับอักเสบ B โรคซิฟิลิส แล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 โรคแต่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวให้ทำคลิปต่อๆไปให้ชมแล้วกัน คุณต้องมีค่า BMI นะครับ หรือว่าค่าดัชนีมวลกาย พูดภาษาชาวบ้านก็คือ น้ำหนักกับส่วนสูงคุณนะต้องไม่ผอมไปไม่อ้วนไป ค่า BMI คุณต้องอยู่ที่ระหว่าง 18 ถึง 3 แต่ไม่เกิน 30 ถ้าต่ำกว่า 18 แปลว่าคุณผอมเกิน เขาไม่ให้คุณมาทำงาน เกิน 30 คุณก็อ้วนเกินไป เขาไม่ให้คุณมาทำงาน มันจะวัดจากน้ำหนักกับส่วนสูงของเรานะครับ คุณต้องมีเงินทุนนะ เตรียมไว้เลยครับ ประมาณ 100,000 บาทไทย จากที่ผมเดินทางมา ตอนนี้ผมมาอยู่ได้ 2 เดือนแล้วครับ ผมจะทำคลิป ให้ความรู้ไปเรื่อยๆ ถ้า เพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปลง ขอบคุณมากครับ